ขั้นตอนการใช้ English Discovery โปรแกรม English Discovery เป็นการเรียนรู้หลากหลายหัวข้อ ผู้ใช้สามารถฝึกทักษะได้หลายรูปแบบ ได้แก่ ทักษะการฟัง ทักษะการอ่าน ทักษะการพูด ทักษะการเขียน ความรู้ด้านไวยากรณ์ ความรู้ด้านคำศัพท์ ความรู้ด้านการใช้เว็บไซต์ หน้าโปรแกรมจะมีเมนูหลักๆ คือ 1. Home หน้าเมนูหลัก 2. My Course หลักสูตร 3. Community ชุมชน 4. My Profile รายละเอียดผู้ใช้ 5. Support ติดต่ออาจารย์ผู้สอน 6. Log out ออกจากระบบ My Course เป็นเนื้อหาของแต่ละบทเรียน ในโปรแกรมประกอบไปด้วยระดับการเรียน 10 ระดับ ได้แก่ First Discovery Basic 1 Basic 2 Basic 3 Intermediate 1 Intermediate 2 Intermediate 3 Advanced 1 Advanced 2 Advanced 3 เมื่อกดเข้าไปแล้ว ระบบจะให้เลือกบทเรียนที่ต้องการเรียน ดังตัวอย่าง เลือก Basic 1 เลือกหัวข้อ Meet a Rockstar ในบทเรียน Meet a Rockstar จะมีหลายทักษะด้วยกัน ได้แก่ ทักษะการฟัง ทักษะการอ่าน ทักษะการเขียน ไวยากรณ์ และคำศัพท์ ทักษะการฟัง Listening ทักษะการฟังออกแบบเพื่อส่งเสริมความเข้าใจของผู้เรียน โดยเปิดโอกาสให้ใช้สื่อที่เกี่ยวกับทักษะการฟังในหลายรูปแบบ 1. ขั้นตอนการสำรวจ Explore เป็นเนื้อหาที่ให้ผู้เรียนฝึกการฟังบทสนทนาในสถานการณ์ต่างๆ 2. ขั้นตอนการฝึก Practice เป็นการพัฒนาการฟังผ่านการทำแบบฝึกหัด 3. ขั้นตอนการสอบ Test ทดสอบความสามารถในการเรียนเนื้อหาของผู้เรียน วิธีฝึกปฏิบัติทักษะการฟัง Expose 1. เลือกปุ่ม Play เพื่อเริ่มทักษะการฟังภาษาอังกฤษ 2. กดปุ่ม See Script เพื่อแสดงเนื้อหาในบทสนทนา 3. กด Hear Part เพื่อต้องการฟังบทสนทนาซ้ำ 4. See Translation เมื่อต้องการดูคำแปลของบทสนทนา 5. Record yourself บันทึกเสียงของผู้เรียน เลือก Hear เพื่อฟังบทสนทนา เลือก Record เพื่อบันทึกเสียงของผู้เรียน เมื่อกดปุ่ม Record แล้ว ระบบจะขึ้นคำว่า Speak เมื่อ Record เสร็จแล้ว ระบบจะแสดงความชัดของเสียงที่ผู้เรียนบันทึก เลือกลำโพงเพื่อฟังเสียงบันทึกของผู้เรียน เลือกเสียงที่บันทึก กดปุ่ม Send to Teacher เพื่อส่งเสียงบันทึกให้อาจารย์ 6. Print เพื่อพิมพ์บทสนทนา วิธีทำแบบฝึกหัด Practice 1. ไปที่แถบด้านบน เลือก Practice เพื่อทำแบบฝึกหัด จะมีแบบฝึกหัดให้ทำหลากหลายมากมาย เช่น ลากคำตอบใส่ช่องว่าง หรือเลือกคำตอบ 2. เลือกเครื่องหมาย Play เพื่อเริ่มฟังบทสนทนา 3. ลากคำตอบไปใส่ในช่องว่าง 4. เลือกทำข้อถัดไป 5. Check Answer เพื่อตรวจดูคำตอบที่ถูกต้อง 6. See Answer เพื่อดูเฉลยในแบบฝึกหัด 7. Clear ลบคำตอบและตอบคำตอบใหม่ วิธีการทำแบบทดสอบ 1. ไปที่แถบด้านบน เลือก Test เพื่อทำแบบทดสอบ 2. คลิกปุ่ม Start Test เพื่อทำแบบทดสอบ เลือก Play เพื่อฟังบทสนทนา
3
4. ลากคำตอบใส่ในช่องว่าง 5. เลือกตัวเลขเพื่อทำข้อถัดไป 6. เมื่อทำแบบฝึกหัดครบทุกข้อแล้ว คลิกปุ่ม Submit เพื่อส่งคำตอบ ผู้เรียนสามารถดูคะแนนสอบ และดูคำตอบที่ถูกและผิดได้ ทักษะการอ่าน Reading ทักษะการอ่าน แบ่งไว้เพื่อฝึกทักษะการอ่านเนื้อหาภาษาอังกฤษ โดยเน้นเกี่ยวกับการเดาคำศัพท์ จับใจความความสำคัญ ความคิดหลัก และคำสำคัญ 1. ขั้นตอนการสำรวจ เป็นเนื้อหาให้ผู้เรียนฝึกอ่านบทความต่างๆ 2. ขั้นตอนการฝึก เป็นเนื้อหาในการพัฒนาการอ่านผ่านการทำแบบฝึกหัด 3. ขั้นตอนการทดสอบ ทดสอบความสามารถในการเรียนรู้เนื้อหาของผู้เรียน วิธีฝึกปฏิบัติทักษะการอ่าน 1. โปรแกรมจะมีบทความภาษาอังกฤษให้ผู้เรียนอ่าน 2. เมื่อคลิก Hear All ระบบจะอ่านบทความให้ฟัง 3. Hear Past ฟังเสียงบทความเดิมซ้ำ 4. See Translation แปลภาษาในบทความ 5. Main Idea คือการจับใจความสำคัญของบทความ 6. Keywords คือความสำคัญของบทความ วิธีทำแบบฝึกหัด 1. ไปที่แถบด้านบน เลือก Practice เพื่อทำแบบฝึกหัด 2. เลือกคำตอบที่ถูกต้อง 3. เลือกตัวเลขเพื่อทำข้อถัดไป 4. Check Answer ตรวจดูคำตอบที่ถูกต้อง 5. See Answer ดูเฉลยในแบบฝึกหัด 7. Clear ลบคำตอบและตอบคำตอบใหม่ 6. See Text แสดงเนื้อหาในบทความ วิธีการทำแบบทดสอบ 1. ไปที่แถบด้านบน เลือก Test เพื่อทำแบบทดสอบ 2. คลิกปุ่ม Start Test เพื่อทำแบบทดสอบ 3. เลือกคำตอบใส่ในช่องว่าง 4. เลือกตัวเลขเพื่อทำข้อถัดไป 5. เมื่อทำแบบฝึกหัดครบทุกข้อแล้ว คลิกปุ่ม Submit เพื่อส่งคำตอบ ผู้เรียนสามารถดูคะแนนสอบ และดูคำตอบที่ถูกและผิดได้ ทักษะการพูด Speaking ทักษะการพูดประกอบไปด้วยบทสนทนาในชีวิตจริงตามสถานการณ์ต่างๆ โดยเน้นบทสนทนาที่ใช้กันในชีวิตประจำวัน 1. ขั้นตอนการสำรวจ เป็นเนื้อหาที่ให้ผู้เรียนฝึกบทสนทนาในรูปแบบที่มีชีวิตชีวา สามารถโต้ตอบกับผู้สนทนาได้ 2. ขั้นตอนการฝึก ผู้เรียนสามารถเข้าร่วมบทสนทนา โดยผู้เรียนจะแสดงบทบาท เป็นตัวละครตัวใดตัวหนึ่งในบทสนทนา วิธีฝึกปฏิบัติทักษะการอ่าน 1. เลือก Play เพื่อเริ่มฟังบทสนทนา 2. กดปุ่ม See Script เพื่อแสดงเนื้อหาในบทสนทนา 3. กด Hear Part เพื่อต้องการฟังบทสนทนาซ้ำ 4. See Translation เมื่อต้องการดูคำแปลของบทสนทนา 5. Record Yourself บันทึกเสียงของผู้เรียน เลือก Hear เพื่อฟังบทสนทนา เลือก Record เพื่อบันทึกเสียงของผู้เรียน เมื่อกดปุ่ม Record แล้ว ระบบจะขึ้นคำว่า Speak เมื่อ Record เสร็จแล้ว ระบบจะแสดงความชัดของเสียงที่ผู้เรียนบันทึก เลือกลำโพงเพื่อฟังเสียงบันทึกของผู้เรียน เลือกเสียงที่บันทึก กดปุ่ม Send to Teacher เพื่อส่งเสียงบันทึกให้อาจารย์ 6. See Text แสดงเนื้อหาในบทความ วิธีทำแบบฝึกหัด 1. ไปที่แถบด้านบน เลือก Practice เพื่อทำแบบฝึกหัด 2. เลือกตัวละครที่ต้องการแสดงบทบาท 3. เลือก Hear เพื่อฟังบทสนทนา 4. เลือก Record เพื่อบันทึกเสียงของผู้เรียน 7. เลือก Record เมื่อผู้เรียนต้องการบันทึกเสียงอีกครั้ง 8. เลือก Play เมื่อต้องการฟังเสียงที่บันทึก 5. เลือก Refresh เพื่อย้อนกลับไปที่ขั้นตอนแรก 6. เลือก Hear All เพื่อฟังเสียงบทสนทนาทั้งหมด ทักษะการเขียน Writing ทักษะการเขียนประกอบไปด้วย แบบการเขียนที่กำหนดให้หลายรูปแบบ เช่น เขียนจดหมาย รายงานต่างๆ กรอกแบบฟอร์ม สามารถตรวจสอบคำผิด และพร้อมแนะนำการเขียนให้เป็นประโยคได้ วิธีปฏิบัติทักษะการเขียน 1. เลือกบุคคลที่ต้องการส่งจดหมาย 2. เลือก Write เพื่อเขียนจดหมาย 3. กรอกหัวเรื่อง 4. กรอกเนื้อหา 5. เลือก Send เพื่อส่งจดหมาย ไวยากรณ์ Grammar ความรู้ด้านไวยากรณ์ได้ออกแบบไว้เพื่อแนะนำโครงสร้างไวยากรณ์ในเนื้อหาและมีแบบฝึกหัดต่างๆ แสดงถึงการใช้โครงสร้างทางไวยากรณ์และอำนวยความสะดวกตามความต้องการอื่นๆ 1. ขั้นตอนการสำรวจ Explore แนะนำจุดสำคัญและคำอธิบายหลักไวยากรณ์ 2. ขั้นตอนการฝึก Practice แบบฝึกหัดสำหรับการรวบรวมโครงสร้างไวยากรณ์ 3. ขั้นตอนการทดสอบ Test ทดสอบความสามารถทางด้านไวยากรณ์ วิธีฝึกปฏิบัติด้านไวยากรณ์ Explore 1. เลือก Play เพื่อฟังบทสนทนา 2. See Explanation แสดงเนื้อหาไวยากรณ์ 3. See Text แสดงเนื้อหาในบทความ วิธีทำแบบฝึกหัด 1. ไปที่แถบด้านบน เลือก Practice เพื่อทำแบบฝึกหัด 2. เลือกคำตอบที่ถูกต้อง 3. เลือกตัวเลขเพื่อทำข้อถัดไป 4. Check Answer ตรวจดูคำตอบที่ถูกต้อง 5. See Answer ดูเฉลยในแบบฝึกหัด 7. Clear ลบคำตอบและตอบคำตอบใหม่ 6. See Text แสดงเนื้อหาในบทความ วิธีการทำแบบทดสอบ 1. ไปที่แถบด้านบน เลือก Test เพื่อทำแบบทดสอบ 2. คลิกปุ่ม Start Test เพื่อทำแบบทดสอบ 3. เลือกคำตอบใส่ในช่องว่าง 4. เลือกตัวเลขเพื่อทำข้อถัดไป 5. เมื่อทำแบบฝึกหัดครบทุกข้อแล้ว คลิกปุ่ม Submit เพื่อส่งคำตอบ ผู้เรียนสามารถดูคะแนนสอบ และดูคำตอบที่ถูกและผิดได้ คำศัพท์ ความรู้ด้านคำศัพท์ประกอบไปด้วยคำศัพท์ในชีวิตประจำวันตามสถานการณ์ต่างๆ โดยเน้นคำศัพท์ที่ใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวัน 1. ขั้นตอนการสำรวจ Explore เป็นคำศัพท์ที่อยู่ในเนื้อหาต่างๆ 2. ขั้นตอนการฝึก Practice แบบฝึกหัดและเกม 3. ขั้นตอนการทดสอบ Test ทดสอบความสามารถด้านคำศัพท์ วิธีฝึกปฏิบัติด้านคำศัพท์ Explore 1. เลือกคำศัพท์เพื่อดูประเภท คำแปล และตัวอย่างประโยคของคำศัพท์ 2. เลือกเฟืองเพื่อฟังเสียงหรือบันทึกเสียง วิธีทำแบบฝึกหัด 1. ไปที่แถบด้านบน เลือก Practice เพื่อทำแบบฝึกหัด 2. จับคู่รูปภาพกับคำศัพท์ 3. เลือกตัวเลขเพื่อทำข้อถัดไป วิธีการทำแบบทดสอบ 1. ไปที่แถบด้านบน เลือก Test เพื่อทำแบบทดสอบ 2. คลิกปุ่ม Start Test เพื่อทำแบบทดสอบ 3. เลือกคำตอบใส่ในช่องว่าง 4. เลือกตัวเลขเพื่อทำข้อถัดไป 5. เมื่อทำแบบฝึกหัดครบทุกข้อแล้ว คลิกปุ่ม Submit เพื่อส่งคำตอบ ผู้เรียนสามารถดูคะแนนสอบ และดูคำตอบที่ถูกและผิดได้